สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง YouTube หรือ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับผม คลิปนี้ไพทูรย์พารวยก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม ของปู่สี่ห้านะครับผม หรือต้นเศรษฐีนะครับผม ก็มาดูเลยนะครับ คลิปบนสิบล้าน ก็ทำคลิปก่อนแล้วนะครับ อันนี้มาวิ่งล่างยี่สิบล้านนะครับผม เลขพิชิตความรวยนะครับ วันนี้มาสองสูตรนะ โอ้ คลิปนี้มาสองสูตร คลิปก่อนมีสูตรบนสิบล้านนะครับผม ก็มาดูเลยวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหก วิ่งล่างยี่สิบล้าน มีเก้ามีสอง จับคู่ให้สองตัวมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ห้าสองนะครับผม ก็มาดูเลขพิชิตความรวยนะครับผม งวดก่อนออกสามตัวมีแปดเจ็ดสองนะครับผม แต่นี่อะไร ปู่ท่านไม่ได้เขียนให้นะ มีหนึ่งมีสอง ก็เอาตัวออกสามตัวมาไล่นะครับผม มีสอง เอาสองมาตั้งนะครับผม สองมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามนะครับผม สูตรของท่านนะครับผม สูตรง่ายๆ หรือ เอฟ ซี ท่านไหนอยากเอาไปคำนวณดูก็ได้นะครับผม แล้วก็มาจับ ดูท่านจับเจ็ดกับหนึ่ง หนึ่งห้า เอ๊ะ งวดนี้ทำไมให้สองเจ็ดเหมือนเดิม สองเจ็ดสองห้านะครับผม เอฟ ซี ก็เอาไปคำนวณดูเองก็ได้นะครับผม อ๋อที่ฉันจับให้นะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า สองห้า สองเจ็ด วิ่งบนล่างสองนะครับผม เลขวินนะครับผม มันมีเลขวินด้วยนะครับผม มีสี่ตัว มีหนึ่ง มีสอง มีห้า มีเจ็ดนะครับผม ปูสี่ห้า อ หรืออต้นเศรษฐีนะครับผม ขอบพระคุณปู่มากนะครับผมที่ส่งแนวทางมาให้ทางช่องได้ลงนะครับผม แกก็บอกว่าอะไรวันที่ยี่สิบหก มีเทศมหาชาตินะครับผม ก็จะ โอนไปทำบุญกับท่านอยู่นะครับผม สักสองร้อย <laughs> ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ให้ เอฟ ซี พิจารณาเองเด้อ ทางช่องก็มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ
How wonderful, how wonderful would it be? How wonderful, how wonderful would it